เข้าประจำที่หรือยัง
อ่ากำลังไป
ทำไมช้าจัง ฉันนึกว่านายรู้จักที่นี่ซะอีก
ฉันรู้ อย่าเร่งฉัน
เราไม่มีเวลาแล้ว ฉันจะเข้าไปแล้วนะ
เข้าไปเลย แล้วนายจะได้เจอกระสุนเจาะเข้าที่หัวแน่
<laughs> ขอเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่าระดับบิ๊กเขาทำไง
ฟินิกซ์หยุดนะ
เฮ้ย
บ้าเอ้ย
<laughs> ฉันบอกนายแล้วไงเพื่อน ปล่อยให้เป็นหน้าที่คนเทพๆโอ้ เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ
ฉันบอกแล้วว่านายจะโดนยิง
แต่นายยิงฉัน
ก็เธอยิงก่อนนะนะ
ก่อนเหรอ นายยิงฉันจริงๆด้วย นายไม่มีอะไรจะพูดจริงๆเหรอ อ๋อ นายจะได้หนีไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เข้าใจแล้ว นายจะทำอย่างนี้ใช่ไหม
ไพซานฟุクパックサイドイテアンパックハングアナコット。